สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องมุกนกเขาใหญ่สาย 2 นะครับ วันนี้ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมนกฝึกนกชำนะครับ นกเชลยใหม่นะครับ เชลยของเจ้าทองแรงเนาะ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าทองแรงนะครับ มาอยู่กับผมจัดเชลยหนึ่งแต้มแล้วนะครับ เจ้าทองแรงนะครับ เป็นนกฝึกนะครับ อยู่ในสถานะนกฝึกนะครับ เชลยยังไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ครับ จัดเจ้าทองแรงนี้หมานนะครับ จัดสายเหนียวนะครับ สายเหนียวประจำซอยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขันยูนหนึ่งกุกนะครับ สายเหนียวนะครับ เสียงกลางนะครับ เรียกเจ้าพุทโธนะครับ เสร็จเจ้าทองแดงแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นนกชำนะครับ อายุกรงก็ 4-5 เดือนนะครับ ตัวนี้ครับถ่ายขนแล้วนะครับ ถ่ายขนบ้านแล้วนะครับ เล่นเล่นแล้วนะครับ ตัวนี้ครับมีขันมีเรียกแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมนกเชลยใหม่นะครับ ไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับเชลยของเจ้าทองแรงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหมายนะครับใช้นกต่อเยอะมากนะครับ ตัวนี้ครับ แต่ไม่ได้ตัวนะครับ เจอกับเจ้าทองแรงนี่โอ้โหเจ้าทองแรงไม่ขันนะครับ ไม่ขันไม่เรียกนะครับ แต่ว่าตัวนี้กระโดดเหยียบเลยนะครับ เจ้าทองแรงมีหมานนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมตัวตนของเขาใกล้ๆนะครับไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับเฉลยใหม่นะครับ แต่ค่อนข้างนิ่งเลยนะครับ นิ่งใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับน่าจะเป็นนกหลุดมานะครับ ไม่หลุดมาก็นกปล่อยออกมานะครับ แล้วก็มาคุมซอยแถวผมอยู่นี่นะครับอยู่นี่หลายเดือนอยู่นะครับ ฟังเสียงกันมาทุกวันนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้นกต่อหลายตัวแล้วนะครับ ที่ผมแบ่งมาผมก็เอาขึ้นต่อเนาะตั้งแต่เจ้าเอเชียนู่นนะครับ ก็เก็บเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างแบบดูนะครับ ดูพะเนียดนะครับ ดูพะเนียดดูคลื่นด้วยนะครับ ตัวนี้ครับมาเสร็จเจ้าทองแรงนะครับ เจ้าทองแรงทำได้นะนี่นะครับ ตัวตนของเขานะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ขาสั้นนะครับ ตัวนี้ครับ สนับปีกนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับ แน่นๆหนาๆเลยนะครับ นี่ครับตัวตนของเขานะครับ สวยงามครับตัวนี้ครับ สวยมากครับ เป็นนกตัวใหญ่นะครับ มีมุดง่ามนิดนึงนะครับ ปีกชิดปีกไขว้ด้วยนะครับตัวนี้ครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ โอเคครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชม นกชำเนาะ ไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมนกชำนะครับ เป็นเจ้าหมึกหนานะครับ เจ้าหมึกหนานี่เริ่มเล่นเริ่ม ขันแล้วนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ เจ้าหมึกหนานะครับ สนับปีกแตกมุดง่ามสองข้างนะครับ ตัวนี้ครับ ขันให้ฟังแล้วนะครับ ขันอยู่หนึ่งกุกนะครับ เสียงกลางนะครับ ตัวนี้ครับ เสียงกลางพุ่งๆเสียงกลางเปิดๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับ อายุกรงก็ 4 เดือน หา 5 เดือนแล้วนะครับ สำหรับเจ้าหมึกหนานะครับ อยู่ในสถานะนกชำนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชม ขุนพลตัวต่อไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมเจ้าทองแดงนะครับ ที่จับเชลยตัวหมายนะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ ไม่ขันไม่เรียกนะครับ แต่ว่า ตัวหมายโดดเหยียบนะครับ นี่นะครับตัวตนของเจ้าทองแดงนะครับ เป็นนกหนึ่งกุกเสียงเล็กนะครับ ตัวนี้ครับเสียงเล็กเร็วๆเสียงเล็กจวดๆเลยนะครับ บางครั้งก็มีดิ่วนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ เจ้าทองแดงนะครับ มาอยู่กับผม ได้หนึ่งแต้มนะครับ ได้ก็ได้ตัวหมายเลยนะครับ จับตัวทีเด็ดเลยนะครับสำหรับเจ้าทองแดงเนาะ นกเสียงเล็กเร็วๆเสียงเล็กจวดๆนะครับ ตัวนี้ครับ อยู่ในสถานะนกฝึกนะครับ แต่พอสายเหนียวถูกพะเนียดนะครับ เนาะเขาคูนะครับ ตัวนี้ครับคูสองสามรอบอยู่นะครับ ผมก็เลยรีบไปเอาลงเลยนะครับ ดีใจมากนะครับ ดีใจเลยนะครับ เพราะว่า ตัวหมายตัวนี้ ฟังเสียงเขาเล่นมาหลายเดือนอยู่นะครับ อยู่ซอยที่ผมอยู่เนาะ แล้วก็ ลืมถ่ายรูปเลยนะครับวันนั้นครับ ดีใจนะครับ ตื่นเต้นด้วยครับไล่ตัวหมายนะครับ <laughs> ลืมเลยครับวันนั้นครับ กลัวเขาดุดเนาะดุดพะเนียดไปนะครับ ก็เลยรีบเอาลงรีบใส่กรงเลยนะครับ นี่นะครับ เจ้าทองแดงนะครับ จัดเสดยตัวหมายนะครับ ถือว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นนกที่จับเสดย น่าเลี้ยงเลยนะครับ ตัวนี้ครับ โอเคครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมนกชำนะครับ นกชำตัวนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ นะครับ นกชำนะครับ ตัวนี้ครับ มีดิ่วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ครับ จะมีขนแมวนะครับ <laughs> เป็นขนเส้นเล็กๆเนาะ ดูนะครับ ตรงรอยมิดคอเขานะครับ อู้มีเยอะด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นนกโทนแดงๆนะครับ ตัวนี้ครับ เพิ่งถ่ายขนนะครับ ถ่ายขนเป็นขนบ้านเนาะ นก 4-5 เดือนนี่นะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับ ขนด้วงนะครับ ขันยูนหนึ่งกุกนะครับ มีดิ่วแกมนะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับ ขนแมวครับ ขนหมานหรือเปล่า เยอะเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ยังไม่มีชื่อนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นนกชำอยู่นะครับ คูหนาคูเยอะนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นนกที่เด่นแล้วนะครับ ขันยูนทุกวันนะครับ เรียกทุกวันนะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับ นกชำนะครับ โอเคครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมนกที่ชมเจ้าอ่างนะครับ ที่จะเดินทางวันศุกร์เนาะ เดินทางวันศุกร์นี่ 2 ตัว2ขุนพลนะครับ เป็นมีไปที่เดียวกันเลยนะครับ ไปที่สระแก้วเนาะ อาจารย์แบ่งนกต่อนะครับ แต่ว่าผมมีของฝากให้เป็นลูกนกนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ทางสระแก้วมากๆนะครับ ที่รับนกที่รับเจ้าอ่างไปดูแลต่อนะครับ แต่ผมก็มีของฝากให้อาจารย์ท่านหนึ่งตัวนะครับ เป็นลูกนกป่าร้อยนะครับ เป็นลูกนกเนาะขนคอกำลังขึ้นนะครับ โอเคครับ ไปรับชมกันเลยครับผมนะครับ ตัวตนของเจ้าอ่างนะครับ จะเดินทางวันศุกร์นะครับ เจ้าอ่างนะครับ มาอยู่กับผม จัดเสดยหนึ่งแต้มนะครับ เสดยก็ 30 บวกนะครับ ตัวนี้ครับเป็นนกต่อแล้วนะครับ อ่างสูงสุดถึง 5 คำนะครับ มีคารมอ่างให้ฟังแน่นอนนะครับ เจ้าอ่างนะครับ ไปเป็นหนุ่มที่สระแก้วนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อาจารย์ทางสระแก้วนะครับ ที่รับเจ้าอ่างไปดูแลต่อนะครับ อาจารย์ท่านรับนกจากผมไป 2 ตัวแล้วนะครับ 2 กับตัวนี้แล้วนะครับ ตัวแรกเป็นนกพร้อมผึกนะครับ เป็นนกผึกเนาะ ได้เสดยหนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็ท่านก็มาแบ่งมารับเจ้าอ่างอีกนะครับ เจ้าอ่างนี่เป็นนกต่อแล้วนะครับ เก่งแล้วนะครับ เอาไปก็สามารถออกเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ เดินทางวันศุกร์นะครับ เจ้าอ่างนะครับ โอเคครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมนกชำนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับ นกชำนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงเล็กนะครับ เสียงเล็กหนึ่งกุกนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นนกชำนะครับ ยูนหนึ่งกุกนะครับ เสียงเล็กจวดๆ นะครับ ตัวนี้ครับ อายุกรงก็ 5-6 เดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ ถ่ายขนแล้วนะครับ กำลังถ่ายขนบ้าน เป็นขนบ้านนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ฝากติดตามช่องวุฒิเขาใหญ่สาย 2 นะครับ สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม